สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวคุณทรายนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ จะมาทำกับข้าวเมนูสไตล์บ้านๆสไตล์ปักษ์ใต้นะคะ มาฝากนะคะ เป็นเมนูผัดหมึกไข่เค็มนะคะ หมึกนี้เราใช้หมึกสดค่ะ หมึกประมาณสี่ตัวนะคะ ตัวใหญ่นะคะ เราหั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มนี่เราใช้ไข่แดงนะคะ ไข่ขาวเราไม่ใช้นะคะ มีหอมหอมหัวใหญ่ มีมะเขือเทศค่ะ พริกสดนะคะ ต้นหอมผักชีตั้งโอ๋นะคะแล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะ กระเทียมค่ะ มีน้ำมันนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ เรามีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการผัดหมึกไข่เค็มกันนะคะ เราตั้งกระทะนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราจะเอาไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มนี้เราเอาไข่แดงนะคะ เราเอาน้ำใส่นะคะ เพื่อให้เอาเอามายีๆนะคะ เพื่อให้ไข่เวลาเราเอาไปผัดนะคะ จะได้ไม่ไม่เป็นก้อนนะคะ นี่นะคะ เรายีนะให้มันแตกๆนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำมันเดือดนะคะ เราจะเอากระเทียมลงไปเจียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราจะเอากระเทียมลงไปเจียวเลยนะคะ เจียวให้หอมนะคะ เราจะเอาหมึกลงไปผัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอผัดหมึกให้สุกนะคะ เราจะเอาไข่แดงนะคะ ที่เรายีๆกับน้ำนะคะ ลงไปผัดค่ะ เราจะผัดหมึกให้สุกก่อนค่ะ เราจะใส่ไข่แดงนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ไข่เค็มแดงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราเอาไข่แดงไข่เค็มลงไปผัดแล้วนะคะ เพราะว่าหมึกก็สุกแล้วค่ะ นี่นะคะ เราจะเอาผัก มะเขือเทศนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ พริกนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เราเติมน้ำไปนิดนึงค่ะ หน้าตาน่าทานนะคะ เดี๋ยวเราจะขอชิมหน่อยนะคะ ได้หรือยัง โอเคก็อร่อยนะคะ เราเราจะขอน้ำตาลนิดนึงนะคะ มันออกหวานหวานนิดนึงค่ะ รสชาติก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แบบไหนก็ได้นะ แต่อย่าให้เค็มมาก ให้หวานมาก ให้พอดีค่ะ เดี๋ยวทานกับข้าวนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใส่ต้นหอมผักชีตั้งโอ๋นะคะ ลงไปเลยค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ เดี๋ยวผักจะสุกเกินไปนะคะ เนี่ยอย่างนี้ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ผัดหมึกไข่เค็มนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไรค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ